สกิล Z I am Atomic สวัสดีครับ ผู้เล่น aut ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนทำ Cid แล้วก็ Kars นะครับบุรุษเสาหินนั่นเอง โอเค ไป ไปเริ่มกันเลย จุดรับ quest ของ Cid คาเคโนนะครับ จะอยู่ออกจากชายฝั่งหรือที่ขายสินค้าตรงตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้นะ มาตรงหลังบ้านผู้เฒ่าเต่าเลยครับ นี่ ก็เดินตามผมมาเลยนะครับ yes I'm ready โอเค โห defeat Oni defeat Minos Prime ทุกอย่างมันต้องใช้อันนี้สแตนเลสแล้วไม่บอก โอ้โห เต็ม quest เต็มข้างๆเลย What the hell
ใช่แต่มันแต่แต่มันไม่ได้ฆ่าทุกตัวในเกม โอ้นี่ง่ายสุดแล้วมั้ง
ตัวแรกให้ไปฆ่าโอนินะครับ อย่าลืมมารับ quest ตรงนี้ด้วยนะครับผม ได้ไหม ไม่ตาย โอเคตายเรียบร้อย เสร็จแล้ว quest โอนิทิปเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ เวลาเราใช้ฮาร์มอนตีแล้วนะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ในการได้นะครับ แวะมาตี Minos Prime ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเสกได้เลยนะ ไม่ต้องใช้อะไรมากนอกจากเงินนะครับ ไม่ค่อยยากครับตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทำสแตนเลสเลเวลสองร้อยไว้นะครับ จะได้ตีง่ายสุดนะครับผม
มีแอโร่ไหม
Randomizer Extension เนี่ยนะ
ได้ ใช่วะ
ฮะ
โอเค
แล้วต้องทำเสร็จยัง
ได้ละ
เตดีโออะ
อย่างไอ้พวกไอ้พวกบ้า
มึงไม่ปกป้องมันอะปกป้องคนแบบ เชื่อใจไม่ได้อะ มึงก็รู้ว่ามัน
คอสเพย์เป็นแบบมาสคอตอะ
<laughs> อะไรนะ
สี่ร้อยอีกสามร้อย
จะตายห่า
เฮ้ย
เดี๋ยวกูตีโอคุยาสึให้
มันเสกมาได้ด้วยเหรอ
ไม่มีสองตัวเลยเหรอ
มันเนี่ยมันเอามัน เดี๋ยวมันเสกมา
So what
มีแบบโมเดลของ Roblox แล้วก็เอามาตัดเอามาตัดต่อเพลเฉย
เฮ้ย
เนี่ยท่านี้ก็น่าเกลียด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
ตั้งไอวอลสามรอบ
เฮ้ยอะไรอะ เสกมาละ เฮ้ยมันบั๊กอะมันไอเอ้า มันตกแบบ เอาไป เอาไปกูเยอะไอ้สัตว์ เออ
แต่เสียงพี่รัฐเต็มเลยยังไม่ดังเลย
<laughs>
เสียงพี่รัฐเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่อะ เหมือนแบบว่าเอาหูแนบโทรศัพท์
ตุกกระตุกกระตุกกระตุก
ติ๊กกระดูด
ไอ้ร้อยยี่สิบ Robux เนี่ยนะ
แล้วเสียงหลุดไป
มั้งมันมีสองสามแพ็คอะท่าเต้นอะ
ใช่ตาสีส้มกับตาสีฟ้า
ตัวเธออะ
อะไร
เป็นลุงโฮไง
เส้นสีดำที่มันบางๆ
กินว่าจะดีเลย
โอ้โคตรง่ายตัวมันง่ายโคตรง่ายเลย
โกโจอาจจะตียากอยู่นะสแตนเลสอ่ะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องมารับ quest ตรงนี้นะครับ quest ตรงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนี่นะครับพอรับแล้วเนี่ยให้ไปตี curse จนกว่าบอสมันจะเกิดนะครับผม เห็นไหมเวลาฆ่าแล้วเราจะมี อี เอ็กซ์ พี ขึ้นตรงนี้นะครับก็ฆ่าไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าแนะนำนะครับในคลิปผมเอา Shadow ตีใช่ไหมคือ quest มันต้องใช้ Stainless หรือว่าแบบมือเปล่านั่นเองนะครับนะ พอบอสเกิดมันจะขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่นี่คือบอสนะ เออสักทีนี่เราก็เสร็จ quest แล้วนะครับนะก็ผมแนะนำให้ save save เลือดไว้หน่อยนะครับสำหรับในการฆ่าตัวนี้เนาะ
แต่ใช้ดูหน่อย
ตาสูงแล้วอะไร
เก่งไปต่อยเขาถึงเหรอเขาสูงกับเก่งอะ
ทำสีพาเลทไว้อะคิดว่าน่าจะแต่งเป็นสีสี
โอ้ยมันใช้ ตกใจหมดว้าว ว้าว ไอชาสมา เฮ้ยได้โกโจบรันฟอร์ดมาด้วยว่ะแม่ง lucky จริงในขั้นตอนของการเสกอัมบ้านะครับเราต้องมาหาของชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าดาบนั่นเองนะครับหรือว่า sword ได้ไหม sword อ่าเอาเป็นว่ามันชื่อมันจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะให้ไปหามาห้าอันนะครับห้าอันนะเพื่ออัญเชิญอัมบรามานะครับที่อัญเชิญอัมบ้าก็อยู่ตรงถ้ำนะครับตามผมมาเลย สะสมมีดห้าอันแล้วก็มาอัญเชิญมันได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูราคากันนะครับว่าเท่าไหร่นะอัมบ้าจะใช้อ่ายูคอยนะครับยูคอยตรงนี้ก็คือค่าเอาของไม่ขายก็ได้แล้วนะครับนะ ไม่รู้เป็น
ร้องอ่ะ
ลองเลยอะ
ทำไมตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ร้อง
แล้วมันโดดมาไม่บอกเก่งตอนมันโดดมามันเฮ้ยสู้สู้
แต่ผมขี้เกียจเล่น
อย่าให้ลูกลูกผม
โอเคไม่ให้มันให้ไป
อ๋อ ดูละ
ทำอะไรกับคนขี้คุกเนี่ย
กันบาง
เฮ้ย
เฮ้ยร้อยคนเลยโอ
จำได้ไหมว่าฟันปลายังไง
ว่าแล้ว
ได้เกิดไว้อยู่เกิดไว้อยู่
แล้วก็ฆ่าหนวดขาวแล้วก็เอาบิสโตะไปให้
ปลาเลยอะคืออะไร
มีสโต
ให้กูตุ๊ด
อะไรอะทำไม
จัง
มึงลองต่อยไว้ทีหนึ่งดิ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยว
มึงลองต่อยไว้
มันเวลเยอะจังวะ
<laughs> มันมันโหดด้วยกูบอกเลยเดี๋ยวมัน
เฮ้ย
อินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะใช้ด้านใส่มึงอะไอ้อะไรไม่รู้ดึงไปหา
มาจะได้ทันใช้หรือเปล่าขอดูหน่อยดิ
แต่เออแต่ตัวมึงโหดอะมึงมีสแต็กอะ
อ๋อพี่เก่งอยู่โดโจ
เฮ
โอ้ยต้ร้อยตัวเลยเหรอ
ย
คอมโบใส่ แล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินกลับ
โอเค อันนึง ครับผมตอนนี้ผมต้องรอรีเลือดก่อนอะ
ผมแล้วกล้องหนวดขาวอยู่ไหน
เฮ้ยแล้วแชทหนึ่งใครเป็นสแปมอะไรเนี่ยแชงคูด
ซิด ซิดเป็นรีเจน
ไอ้แชทหนึ่ง
ก็
ไม่เกิดหรอเก่ง
แชงคูด
สำหรับหนวดขาวนะครับหนวดขาวจะเกิดทุกๆสามชั่วโมงนะครับให้ท่านผู้ชมนับไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นหกโมงเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็นับไปอีกสามชั่วโมงหรือว่าท่านผู้ชมจะนับตั้งแต่เที่ยงคืนลงมาตีสาม หกโมงเช้าอะไรเนี่ยทุกๆสามชั่วโมงครับก็มันจะเป็นแบบว่าบอสทั่วโลกครับผมคงเฮ้ย
มีข่าวมันไอ้นี่ anime ชัน โอเคกูเจอครับเนี่ยไอ้นี่
เฮ้ย
มีมีเกตโทแล้วเอ้ยโทโด
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนมาล็อกว้าวโอ
โอ้ยเฮ้ย เอ้ยร้อ
ปืนบ้านไหนมันล็อกหัววะอย่าให้รู้นะ
เนี่ยกูโดนแช่แข็งด้วยเนี่ย มันมีผลน้ำแข็งอยู่ในทีมด้วยเหรอวะ
เอาจริงๆหนวดขาวก็ไม่โหดสักเท่าไหร่นะครับถ้ามีเพื่อนที่แบบว่ามีตัวละครดีๆที่ทำ damage ได้แรงๆหรือว่านิสัยที่ดีๆนะครับนะก็ผมแนะนำเนี่ยตีกับเพื่อนดีที่สุดครับถ้าตีคนเดียวมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับข้อเสียเลยก็คือยิ่งคนในเซิร์ฟเยอะหนวดขาวจะยิ่งเลือดเยอะนะครับนะก็มันมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับเวลาหนวดขาวมันคุกเข่าลงเนี่ยเราก็รีบไปรุมกระทืบมันเลยนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าตีมันแล้วมันจะคุ้มค่าอะไรหรือเปล่านะผมตีเอาเพื่อที่จะทำซิดนะครับ เอ้ยนี่ไงกล่อง
ซื้อได้พรีเซนโต
ฮะ
ได้ละ
ใช้ได้พี่
อ๋อเป็นตัวได้ยินได้ยินหนวดขาวพูดเมื่อกี้
อนาตบะเทพ
The One Piece is real
อะไรที่กูบอก
ดูแชทหนึ่งดิแชงคูดบ้าคลั่งนะ
หรือจะเอาเอาของมาเลยเปล่าจะได้โอกาส
โอ้ยเจ็ดสิบห้าเลยนะเบซิโตะเจ็ดสิบห้า ที่ผมแนะนำให้ตีกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยเพราะว่าจะได้แบ่งเปอร์เซ็นต์การที่แบบจะได้ของบิเซนโตอะไรประมาณนี้นะครับแบบว่าเอ้ยเราไม่ได้อย่างน้อยเพื่อนก็อาจจะได้อันนี้เพื่อนผมตีได้นะผมก็เลยขอจากเพื่อนนะครับผม ไป เรียบร้อยอุ้ย อุ้ยอะไรอะ กล้องอะไรไม่รู้ร่วงใส่หัว
อุกกาบาต <laughs> เอาเอาธนูเอาธนูมา
อ่ะ
เฮ้ยยังไม่จบเหลืออีกอันนึง
โอ้โห Resolution การตื่นใหม่โอ้การตื่นขึ้นเหรออ่ะว่ามา Consume ก็คือย่อยสลาย Stand นะนะเตรียม Stand และเตรียม ability ให้พร้อมนะเราจะไปสลาย Stand ที่คอลอสเซียมนะครับ
ไม่ได้ต้อง
แปลอะไรก็ได้
ตามที่มันกำหนด
พอให้ของมันไปแล้วเนี่ยเราจะได้เจมมาประมาณนี้นะครับเราก็ค้นของดีๆนะครับกดใช้เลยนะครับบางทีมันก็อาจไปอยู่ในกระเป๋าเราก็ได้นะครับ
แล้วก็มี มีดากอนไนท์เซโนแต่มันจะมีมึงต้องไปรับ quest ก่อนนะอย่าเพิ่งไปตีมัน
อันนี้ไง Dragonic Orb บาม
อีโอสายฟ้า
โอเคอุ้ยโอ้โหตกใจหมด Consume
โอ้ธนูไม่มี
เสียงอะไรวะ
เจม
ไป <laughs>
ครับ consume Reaper bye bye จ้าสาวสวย
ลิโต้
นี่ไง ปาม นี่ก็ตัวสุดท้ายเซโน ซึ่งไอตัวพวกนี้ไม่รู้ว่ามันทำยังไง มันเปลี่ยนวิธีทำไปแล้วอะรอ consume ปาม
ครบยัง
กดใช้เลยใช่ไหม
ครบแล้วไหม
gem สุดท้าย
เออจดใช้แล้วก็ไปคุยกับมัน
ปามอ่าฮะสำหรับวิธีทำลูกนะครับ หรือโลกให้เรามาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนะ แล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์หา L O C K E นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ U coin ตังนะครับ แล้วก็ U shard นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ shard ของลูกนั่นเองนะครับ shard หายังไง ตัวนี้ครับ เอ็น พี ซี เสื้อสีม่วงนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะมี shard สีฟ้าชื่อคำว่าลูกนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มานะครับ เราก็รอตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้จะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ พอมันมาแล้วก็สุ่มหาเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สุ่มหาประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมจะอธิบายแบบว่าพยายามให้ท่านผู้ชมเข้าใจมากที่สุดครับ ตู้นี้มันมีโบลี่กับ Big Battle ซึ่งไม่ใช่ลูกนะ เราก็ไม่ต้องสุ่มนะครับ พอเรามี shard หรือของครบที่จะ craft ลูกแล้วเนี่ย เราก็มา craft ลูกเลยนะครับท่านผู้ชม ปุ๊บ กดเข้าไปแล้วก็ craft ครับสำหรับตัวต่อไปที่ผมจะสอน craft นะก็เป็นดาวนะครับ ก็พิมพ์ไป D A W N นะครับ สิ่งที่เราต้องหาเลยครับ Tale of Universe แล้วก็ดาว shard นะครับ ดาว shard ก็คือตรงนี้นะครับ เสื้อสีม่วงนะครับ shard ก็คือเรามาหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับดาว shard จะเป็นสีส้มคือระดับ Legendary นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงนี้จะเขียนคำว่าดาวนะครับ ซึ่งตรงกลางมันไม่ใช่ดาว แล้วก็ไม่ต้องไปสุ่มหานะครับ รอจนกว่าดาวจะมาอยู่ตรงกลางแล้วเราก็สุ่มหานะครับผม และสำหรับไอเทมที่มีชื่อว่า Tale of Universe วิธีหาเลยก็คือหาจากมอนทั่วไปเลยครับท่านผู้ชม พอเราฆ่าเป็นกลุ่มก้อนของมอนอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บมันจะ drop มาเป็นกล่องใช่ไหมท่านผู้ชม นี่เราเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ drop Tale of Universe นะครับ อ่ะผมไม่ได้นะครับ ซึ่งกล่องที่ผมตีเนี่ยมันโอกาสที่จะได้มันน้อยนะครับ เราต้องไปตีที่แบบว่ามอนเลเวลสูงๆนะฮะ แต่เอาจริงอ่ะมอนพวกนี้มันก็สามารถ drop ได้อยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าหน้าตาไอเทมมันจะเป็นยังไงนะ อ่าไม่มีครับ เอาเป็นว่ามันจะเป็นหนังสือครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูว่าหนังสือประมาณนี้ครับ ชื่อก็ตามนั้นเลยครับ Tale of Universe พอเราของครบแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเราก็มาไอตัวนี้ครับ Crafting แล้วกด craft ไปครับสำหรับวิธีทำ Dragon Knight นะครับ ให้ท่านผู้ชมมาหานะครับท่านผู้ชมเขียนคำว่า Dragon นะครับ มันเอาแค่ shard นะครับ ตัวนี้ทำง่ายมากเลยนะครับ แล้วเราก็ไปดูในตู้นะครับว่ามาหรือยัง Dragon Knight มาหรือยังอ่ะตรงกลางเป็น The World Over Heaven นะครับ ซึ่งไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปสุ่มนะครับ จนกว่ามันจะมาแล้วก็สุ่มหามันให้ได้สาม shard นะครับ พอได้สาม shard ก็มาสุ่มนะครับท่านผู้ชมไม่ยากนะ Dragon Knight สำหรับตัวต่อไปที่ผมจะสอนทำเลยก็คือ Reaper นะครับ ต้องการอะไรมั่งให้เรามาดูที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์หา มันต้องการ Corrupt Soul นะฮะ Corrupt Soul ก็หาได้จากกล่องที่มอน drop พวกนี้นะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ drop ไอเทมที่มีชื่อว่า Corrupt Soul นะครับ ก็จะเป็นระดับสีม่วงนะครับ เป็นระดับ epic นะฮะก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ไปตีตรง Curse นะ น่าจะ drop ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ shard นะครับ มาตรงนี้นะครับเสื้อสีม่วง แล้วก็รอจนกว่าตรงกลางมันจะเป็น Reaper นะ แล้วก็สุ่มหาห้า shard นะครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมไปหาเงินมากันด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าต้องใช้ ยู เอส เยอะแน่นอนนะครับในการสุ่ม แน่นอนพอมีของครบแล้วนะก็ craft เลยนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นเซโน่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมี Stand ที่มีชื่อว่า King Crimson นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป King Crimson ต้องการ Arrow แล้วก็ King Crimson Shard แล้วก็ไปดูในตู้นะครับว่ามี King Crimson เข้าตู้หรือเปล่านะครับ ระดับสีฟ้าอ่ะไม่มีเห็นไหมลูกเข้าแล้วก็มาสุ่มกันได้นะครับนะตอนนี้นะแต่ตอนนี้เราต้องหา King Crimson Shard ถ้า King Crimson ไม่มาก็ไม่ต้องไปสุ่มครับรอจนกว่ามันจะมานะครับพอเราสุ่มหา King Crimson Shard และได้แล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมหาสิ่งที่ชื่อว่า Arrow นะครับ Arrow เนี่ยเราจะหาง่ายที่สุดก็หันหลังมาก็จะเป็นอุกกาบาตพวกนี้เลยนะครับปั๊บเปิดมาเราก็จะได้ Arrow มาปุ๊บปุ๊บอ่าสามอันเลยนะเห็นไหมง่ายนะครับหรือว่าเราจะหา Arrow จากพวกนี้ก็ได้นะครับ ฆ่าพวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็มีโอกาสได้ Arrow จากกล่องนะครับ ประมาณนี้อันนี้ไม่ได้ก็เกลือไปนะครับก็มีโอกาสได้แหละนะครับสำหรับวิธีได้ Arrow พอได้ Arrow ครบแล้วเนี่ยกับ King Crimson Shard ก็ craft เลยนะครับแล้วก็ไปดูที่เซโนเซโนต้องการ shard แล้วก็มาดูตรงกลางเซโนนะครับปั๊บเซโนอยู่กลางตู้เปล่ามีเปล่ายังไม่มาก็รอจนกว่ามันจะมานะครับผมโอเคนี่ก็คือวิธี craft ตัวทั้งหมดที่ผมจะนำเสนอนะโอ้ยาวมากเลยกว่าจะเสร็จปาล์ม
แอมบัสซิ่งอะ
Here you go good luck
หาเปล่า
มันบอกว่า here you go good luck แล้วไงต่อ
เคิร์ดเจมมีสองอันยัง
อ่ามีสองอันละ
นี่มันมีเปล่าวะ
เป็นไรไม่รู้หรอกชิวๆ
เนี่ย
ทำไมจะไปตีจะไปตีอะไรพี่
เนี่ยที่กูลืมรับ
อ๋อต้องมารับ quest ด้วยขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมมารับ quest ไอ้ตรงเบอร์เกอร์เฮอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เฮอร์เนี่ย
ไอ้ดีฟีดชาโดว์ใช่ปะ
เออเออใช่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 อันนี้ stat มันไม่อยู่ stat มันสลามาลิกุมไปแล้ว ไม่ลืมรับ quest จากเบอร์เกอร์เฮอร์ใช่ไหมเพื่อน อุ้ยถ้าของเสกเยอะอยู่เนี่ย ปาม
ตังค์อะใช้ตังค์เยอะ
โว้ว อืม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  อุ้ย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 มันมัดแขนอ๋ออย่าทำน้อง
มาตัน
ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรด้วยซ้ำสำหรับการสังหาร Shadow นะครับก็สู้ๆก็แล้วกันนะใครที่เจอชะตากรรมเดียวกับผมนะก็สู้ๆครับคือมันฆ่ายากน่ารำคาญมันหิวเลือดมัน stun คือมันไม่สนหาหิวอะไรเลยว่าเราจะ stun มันมั่งมัน Iron Body นั่นแหละท่านผู้ชมคือมันไม่สามารถ stun ได้ท่านผู้ชมตัวนี้ก็ผมแนะนำเนี่ยโซโล่ดีกว่าเพื่อความแน่ใจว่า quest จะไม่พังหรือแบบว่าเราจะไม่เสร็จ quest แน่ๆนะครับผมว่าแนะนำให้โซโล่นะครับหรือถ้าเป็นไปได้แนะนำก็ให้เพื่อนช่วยฮิวข้างๆนะครับก็โดยรวมที่ผมตีผมใช้เวลาไปประมาณสิบหกเกือบสิบเจ็ดนาทีนะครับตรงนี้ เอาโง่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  อืมเรียบร้อยได้แล้วนี่
ตารางเอเนจีได้ปะ
งั้นก็ไปคุยกับไอ้เบิร์เกอร์เนี่ยเลย
เออลองคุยมันดิ
โอ้ย
แบง โอเคนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ก็
ใช้สแตนเลสหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี่อุ้ยเบอร์เกอร์เลย
กูต้องแอคตาม
นี่ นะเป็น skin
เอาวะ
cap ไว้ก่อนเจ้าพร้อมสิเข้าซาโดองค์กรซาโดหรือยัง
<laughs>
หุ้ย
เอ๊ะ
เอาว่า
กูปิดไว้
อู้โอเคก็มาถึงขั้นตอนในการรีวิว Cid หรือ Shadow ของเรานั่นเองนะครับผมก็ได้มาทุกท่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยจาก เอ็ม วัน นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเสริม skill เมาส์สองมาได้ยังไงนะครับแบบคลิกขวาเนี่ย แค่นี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็น skill แบบถุยแบบ spit slime ออกมาแบบถุยแค่นั้นแหละครับ skill C ก็จะเป็นการใช้ Shadow Step นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ก็แบบแดดได้ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาสแตนเลสอะไรพวกนี้นะครับ รีไวนะรีไวนะครับอันนี้ คิว เอ็กซ์ และ passive ของตัว Shadow นะครับเมื่อศัตรูมีสัญลักษณ์ตรงนี้ติดข้างบนนะ skill R เวลาใช้ skill R นะครับอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับท่านผู้ชม และเราก็จะได้ตัวของเลือดมานะครับ ซึ่ง skill R จะใช้ Stamina สิบนะครับอ่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราใช้ skill R ไปเนี่ยแล้วศัตรูติดสัญลักษณ์นี้นะครับนะ skill R ก็ยังใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้า ถ้าเรามี Stamina ต่อไปเนี่ย skill R ยังไงก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับผม อ่าก็คือข้ามท่ามาหน่อยเลยนะครับเพราะว่าต้องรีวิว passive ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า passive ตรงนี้เราตีแล้วเราจะได้เลือดนะครับนะยังไงก็ได้อ่านะยังไงก็ได้เลือดนะครับนี่เห็นไหมได้เลือดห้าทีละห้าทีละห้าอะไรอย่างงี้ครับ ทำไงให้มันติดมั่ง skill X ครับ skill X ก็ติดละนะครับพอติดปุ๊บเราก็ตีกลับเราก็จะได้เลือดคืนมาทีละห้าครับก็ถือว่านิดนึงเยอะนิดนึงนะครับ skill E นะครับ สำหรับ R ค้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นศัตรูติดสัญลักษณ์ดาบไขว้ใช่ไหมเมื่อกี้ท่านผู้ชมจะเป็นสัญลักษณ์แบบติด stun นานด้วยแหละนะครับไม่สามารถสวนได้แหละเมื่อกี้ เจ๋งสำหรับ skill R ก็อธิบายไปเรียบร้อยนะครับ คือเราใช้เราจะเสียสิบ stamina นะครับ ไม่ว่าเราจะผ่านศัตรูหรือไม่โดนศัตรูยังไงเราก็เสียนะครับ แล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่า stamina เราจะหมดนะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมใช้ไม่โดนศัตรูนะครับ ก็จะเสีย stamina ไปและท่าก็จะรี cooldown ไปนั่นเองนะครับผม skill T กดค้างนะครับ จะเป็นร่างของจอห์นสมิธนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทำให้ศัตรูติด stun นะครับ เวลาศัตรูเดินเนี่ยมันก็จะเดินหนืดๆนิดนึงนะตอนที่แบบหาย stun ใหม่ๆนะครับ skill T นะครับจะเป็นการโยน slime ออกไปนะ อันนี้ล็อกศัตรูนะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับผม skill Y นะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับนะเอาไว้ให้ศัตรูสวนนั่นแหละอ้าวติด stack นี่ตีอะไรเลือดคืนเลยอุ้ยสามสิบเลยเออผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำยังไงให้มันแบบว่าได้เลือดคืนเยอะๆนะครับเหมือนเมื่อกี้บางทีอะคือแบบ skill R ก็ติดติด stack แล้วใช่ไหมแต่พอเราตีคืนได้คืนมาแค่ห้านิดๆเองนะครับนะ เรียบร้อยผมเคาน์เตอร์แล้วติดสัญลักษณ์นะครับ สำหรับถ้าเคาน์เตอร์จะได้คืนมาสามสิบ เอช พี เลยนะได้เยอะนะได้เยอะเยอะกด Y ค้าง สกิน จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็เหมือนแบบทำ damage รัวๆให้กับศัตรูนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะถือว่าค่อนข้างที่จะเท่นะครับเอ skill G นะครับผม โคตรเท่แต่จะสามารถโจมตีได้คนเดียวนะครับไม่ใช่ skill หมู่นะครับ skill ต่อมานะครับจะเป็น skill H นะฮะแล้วก็เพิ่มความสามารถให้กับทุกๆ skill ของเราเลยนะครับนะ damage เพิ่มขึ้น special เพิ่มขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับนะเห็นไหมติดเอฟเฟกต์แล้วแล้วก็เราจะตีแรงขึ้นถึกขึ้นอะไรพวกนี้เห็นไหมศัตรูก็จะติด debuff ด้วยนะครับนะศัตรูที่โดนตีเนี่ยเหมือนจะโดนแบบว่า ปิดบังวิสัยทัศน์ด้วยนะครับไม่ได้ปิดหมดขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมก็คือแบบว่าเหมือนภาพมันมัวนะครับประมาณนี้เป็นไง ก็ดูยากนะครับดูยากนี่คนโดนตีจะประมาณนี้นะครับผมคือค่อนข้างจะขี้โกงเลยฮะไอตัวนี้นะครับ skill E นะท่านผู้ชมเห็นไหมมัน warp ไปให้อะท่านผู้ชม โคตรจ้าบจริงๆแล้วก็ skill Atomic ของเราก็น่าจะแรงขึ้นนะครับในใน skill ถัดไปนั่นเองนะครับ skill Z I am Atomic
I am Atomic.
ก็ถือว่าระยะค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็โอ้โหเพื่อนผมกระเด็นไปตรงนู้นเลยเนี่ย skill V นะครับ เป็น blink นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากนะครับผม skill V blink ทั่วไปครับเหมือนแบบว้าไปว้ามาอะไรเออ เอ้ย skill ต่อมานะ skill B นะจะเป็นการเหมือนกางอาณาเขตของตัวเองนะครับแบบแต่แป๊บเดียวนะเป็นการฟันดาบรอบๆตัว ประมาณนี้ครับค่อนข้างที่จะแรงนะอันนี้แล้วก็ skill สุดท้ายไม่ท้ายสุดนะครับเป็น skill heal ของ Shadow นั่นเองครับกด skill Q ค้างนะครับท่านผู้ชม อืมวิธีละห้าสิบเลยถือว่าใช้ได้เลยนะเยอะๆๆก็นี่ก็คือทั้งหมดของ Atomic Cid Shadow นั่นเองนะครับนะไหนดูท่า pose หน่อยดิไอ้น้อง ก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะครับนะและทำออกมาได้ดีนะครับก็สมกับเป็น Universal Time นะครับอุ้ยมาแล้วว่ะอุ้ยสุดโหดนะ
นั่นแหละ
งั้นจวย จนเลยอ้าวทองแตกว่ะ
อืม
ทองแตกสองโอเคเหลืออีกสามอัน
กันเลยดิ
โอเคทองแตก เท่าไหร่หนึ่งโอ้โห
บอกแล้ว
โอเค อ๋อได้สองครบละมาดูดิว่าคอร์สมันต้องใช้อะไรบ้างอาจารย์สโตนแวมไพร์มาหน้ากากแวมไพร์หาไงวะเนี่ยกล่อง
ให้แวมไพร์ครับได้เลยง่ายๆ easy เลยเนี่ย
แวมไพร์เอ้ยเดี๋ยว vampire mask มันต้องการหน้ากากแวมไพร์
คาบแวมไพร์
ทำไม ขนมปังมัน
แล้วโคตรไวเลย vampire mask อาจาโอ้อาจาสโตนอยู่เซอ
ไม่ชอบกินขนมปัง
กล้องเราต้องใช้ใส่สแตนเลสหรือใส่แวมไพร์เนี่ย
แวมไพร์
โอ้ยได้มาแล้วโอ้ยสลามอะลัยกุมมาเลกุมซาลา โอ้ ขอโอเคก็มาถึงขั้นตอนในการรีวิวบุรุษเสาหินนะครับผม อันนี้จะเป็น random ของเพื่อนผมนะครับนะเพื่อนแบบสุ่มๆมานั่นเองนะครับ สกิล X จะเป็นการจับแล้วก็ต่อยแล้วครับเหมือนเรียก stamina กลับคืนมานั่นเองนะครับผม skill C นะฮะก็เป็น dash ทั่วไปเหมือน Cid เลยนะครับแต่ว่าจะรู้สึกว่า Cid จะเร็วกว่านิดนึงนะแบบ cooldown อะไรอย่างงี้ นี่ skill Q นะครับนะก็จะเป็น Light Dancer นะครับ จะเป็นการเพิ่ม stat ให้ตัวเองนะครับเราจะมองเห็นศัตรูนะครับว่าเป็นออร่าอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเพิ่มอะไรมั่งแต่เราจะเห็นแล้วก็หลอดด้านล่างนะก็คือหลอด stamina ของศัตรูนะครับผมเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ยเราจะตีแรงขึ้นแล้วใบมีดของเราจะคมกริบขึ้นนะครับนะ อาจจะไม่ได้เห็นแบบทะลุไกลขนาดนั้นนะครับนะก็ต้องอยู่ใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับนะใบมีดจะคมกริบขึ้นนะฮะแล้วก็แบบมันจะโดนรัวๆนั่นแหละนะเหมือนเมื่อกี้พอผมออร่าปิดแล้วนะผมจะใช้ skill E อีกรอบนะครับ เห็นไหมมันจะไม่มี damage ซ้ำประมาณนี้นะครับนะ skill E skill Q กดค้างนะครับ จะเป็นฮิวไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเองแล้วก็จะใช้ stamina ลดค่อนข้างที่จะเร็วนะครับในขั้นตอนกด Q ค้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้มอนต่อยนะ ปั๊บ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 โอ้โห โกงโกงโกงยิงเอาเอาเรื่อง โอ้เต็มปุ๊บ stamina ก็เหลือเรื่อยๆนะครับอ่าเราจะเป็น Light Dancer ก่อนนะครับก็คือกด buff ให้กับตัวเองก่อนนะครับผมพอเรากด heal เนี่ยมันจะ heal เร็วขึ้นนะครับนะ ประมาณนี้ก็น่าจะใช่นะครับรู้สึก heal เร็วกว่าเมื่อกี้นะครับก่อนที่แบบเราจะเป็น Light Dancer นะครับ เหมือนแบบจะยกคุณภาพทุก skill ให้แบบว่าก้าวข้ามไปอีกขั้นอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะ จริงๆด้วย skill R ก็จะมี damage ซ้ำเมื่อกี้นะครับถ้าเรายังไม่ได้เป็น Light Dancer หรือกด skill Q เนี่ยก็เหมือนแบบติด buff อะไรอย่างงี้นะครับท่านผู้ชมคงเข้าใจใช่ไหมผมไม่ได้อธิบายมั่วใช่ไหม skill R ปกตินะครับแบบไม่มี Light Dancer นะ ประมาณนี้นะครับนะก็เพิ่ม damage ขึ้นไปด้วยแหละนะครับสำหรับ Light Dancer นะครับอันนี้แบบไม่มี Light Dancer นะ R ค้างนะครับ skill T นะครับจะเป็น Super Kick นะครับ สำหรับตัว T ค้างนะครับ อืมท่าเหมือนของล็อกลีเลยนะครับเอาที่ผมเข้าใจนะก็คือ damage กว้างนะครับนะเห็นไหมมอนตรงนั้นตายหมดเลยนะครับท่านี้เท่นะท่าทีค้าง อ๋อเอาเพื่อนตายมานี่ skill Y ค้างนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับนะเพื่อนของเราที่เป็น เอ ซี ดี ซี ก็จะกระโดดไปข้างหน้านะครับส่วน skill Y ธรรมดาเนี่ยวามูก็จะกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็พายุลมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม skill G เนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ อืมค่อนข้างที่จะเท่นะสวยๆเดี๋ยวขออีกรอบนะขออีกรอบนะ
ไปเลยไปเลย
โคตรเฟี้ยว skill H นะครับธรรมดานะครับ skill นี้จะไม่ใช้ stamina นะครับ skill H นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยที่แบบว่าใช้ skill แล้วเก็บ stamina ไปด้วยนะโอเคครับ skill H ค้างนะครับจะเป็น takedown นะครับก็คือ cutscene นั่นแหละนะครับ อือหือโคตรเท่เท่กว่า Shadow อีก <laughs> ท่าบีดาวอ่ะเท่จริงเท่จริง skill Z นะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าระหว่างปิดดาบกับเปิดดาบมันต่างกันยังไงนะ skill นะ อันนี้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า skill Z ก็คือแบบ เปิดคมดาบปิดคมดาบอะไรงี้นะครับนะ ประมาณนี้ครับ skill Z skill V นะครับ skill Blink ก็เราจะ blink ไปด้านหน้านะครับท่านผู้ชมเดินไปเดินมากดอยากวิ่งเร็วๆหรือว่าอยากว่าไปข้างหน้ากด B แค่นั้นแหละครับ <laughs> skill B นะจะเป็น skill ทำให้ศัตรูตาบอดนั่นเองนะครับ ศัตรูติด stun นานอยู่นะครับ skill นี้ก็ใช้ได้แหละสำหรับอัปเดตนี้ก็ยินดีครับยินดีถือว่าทำได้ดีนะครับยังอยู่ในขั้นของ A Universal Time นะครับ aut นั่นเองนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ aut แล้วก็ลั่นเร็วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ